We seem to be lost.
What's that? Come on!
Excuse me, where are we?
เขาบอกว่าเขาหลงทางอ่ะ ก็บอกเขาไปสิว่าไทยแลนด์
ไทยแลนด์ประเทศไทยครับผม
ที่นี่สถาบันวิจัยและฐานการผลิตน้ำมันหล่อลื่น PTT ของปตท.พัฒนาไม่ยอมหยุดเพื่อให้โลกทึ่ง
แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันถูกฝนไหลลงจากบนหลังคา มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาว
จอร์นสันเบบี้อ่อนละมุนเพื่อผิวนุ่มอ่อนเยาว์มีสุขภาพดี
ใหม่ซิตราไวท์ครีมอาบน้ำ ใช้คู่กับซิตราไวท์โลชั่นเพื่อผิวขาวสวยสมบูรณ์แบบ
ไม่เหมือนใครซิตรา เด่นกว่าใคร
แต่ละครั้งที่ใส่ ชุดสวยก็ยิ่งหมอง ป้องกันปัญหานี้ด้วย Breeze Color ที่ขจัดคราบสะสมในใยผ้าได้สะอาดหมดจด คืนสีจริงให้ผ้าสวยเหมือนใหม่ ต้อง Breeze Color ค่ะ
โดยไม่รู้ตัว คุณสูญเสียความชุ่มชื่นตลอดเวลามากถึง 1.3 ลิตรต่อวัน ผิวจึงแห้งกร้าน วาสลีนโลชั่น ซึมซาบเร็วปกป้องความชุ่มชื่นไว้ใต้ผิว ให้ผิวนุ่มชุ่มชื่นนานถึง 12 ชั่วโมง วาสลีนโลชั่น
แค่ได้กลิ่นยังช้าอยากกินเบอร์เกอร์หมูใหม่ถึงรสถึงกลิ่นกระเทียมพริกไทย แค่19 บาท ช้าช้าได้ไง
แมคโดนัลล์
ใครอ่ะ
ได้โบนัส
ซื้อฟันโดนัท1โหล99 บาท รับโบนัสคูปอง 9 บาท ถึง 17 มกราคมนี้ที่มิสเตอร์โดนัทที่เดียวเท่านั้น
แล้วแฟนเธออะ
แฟนเราเราไม่มี เขาแอบชอบฉันน่ะ เขาเป็นสุภาพบุรุษมากเลย ไม่ได้ทำเขาแบบเรียบร้อยมากเลยนะ
ไม่ได้ทำ สวยจริงๆ แก้มเธอก็นิ่มนิ่มเฮ้ยถ้าเป็นอย่างนั้นเธอทำไงอะ
เฮซลีนวิตามิน supplement ครีมใหม่ สกัดจากธรรมชาติทำให้คุณสวยขึ้น ใช้ทุกวันเพื่อความชุ่มชื่นนุ่มเนียน เสริมสร้างบำรุงเซลล์ผิวให้สดใส อาหารผิวประจำวันของคุณ
หยุดก่อน มันตัวปลอม เชื่อเธอเก็บมันเลย เก็บเธอต่างหาก
เธอใช้คลินิกสูตรแอคทีฟที่มีเกราะป้องกันรังแค
จบเรื่องรังแค คลินิกสูตรแอคทีฟ
คาร์ดิโฟฟรอสใหม่ ลองซะ ครั้งแรกที่ไอศครีมหวานเย็นนุ่มเป็นเกล็ดหิมะ คาลิโบฟรอสรสส้มนุ่มๆจากวอล สวยจริงนะน้องสาว
ครีมเบต้าตลับคู่
ค่ะ ครีมบำรุงปกป้องผิวเบต้าทากลางวัน และเบต้าครีมทาฝ้าสำหรับกลางคืน
ครีมเบต้าตลับคู่ สูตรใหม่ขาวอย่างธรรมชาติ
เมื่อมีโอกาสสะบัดผม
จงทำ
เพราะมั่นใจกับผมนุ่มสวยไม่มีรังแคด้วย Clairol Anti Dandruff Shampoo
น้องเอมจะแจ่มใสและใฝ่รู้ก็ต่อเมื่อได้นอนหลับสนิทตลอดคืน Pampers Baby Dry ช่วยได้มากค่ะ
เพราะมี3ชั้นล็อกความชื้น ซึมซับรวดเร็ว แผ่กระจาย และเก็บกักไว้ในชั้นล่างสุด ครั้งแล้วครั้งเล่า
ก้นลูกจึงแห้งสนิททำให้เขาหลับสบาย ตื่นมาเลยกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ
Pampers Baby Dry
กาลเวลา แสงแดด มลพิษ และแม้แต่การหัวเราะ มีแต่จะเร่งให้เกิดริ้วรอยแบบนี้
Pond's Prevent and Correct Prevent ป้องกันริ้วรอย Correct ลบเลือนริ้วรอย
คุณจะพบผลลัพธ์ที่น่ามหัศจรรย์
Pond's Prevent and Correct
ไม่น่าเชื่อนะคะว่าผมเสียโปรตีนได้ง่ายมาก แค่ทำแบบนี้ แบบนี้หรือแบบนี้
95% ของเส้นผมคือโปรตีน โปรตีนที่เสียไปคือสาเหตุของผมเสีย
เชอรี่ถึงใช้แชมพูที่มีส่วนผสมของโปรตีน เพื่อให้ผมเงางาม มีน้ำหนัก
แชมพูลักซูเปอร์ริชผสมซิลโปรตีน
นี่ไงคะ ผมที่มีโปรตีนเต็มๆ
สงสารกันหน่อย อย่าคอยแต่ทำร้ายใจ
จะเผยผิวแต่ละที ปราณีหัวใจกันบ้าง Citra Beauty Lotion
ผมสีเข้มของคนไทย เปลี่ยนสียากจริง ๆ ครับ
ลอง Sunsilk Pro Color เปลี่ยนสีผมอย่างเป็นธรรมชาติ พัฒนาเพื่อผมคนไทยโดยเฉพาะ พร้อม henna conditioner บำรุงผมให้สุขภาพดี
เปลี่ยนสีผมคนไทยให้ได้สีสันดังใจ
ใหม่ ผลิตภัณฑ์เปลี่ยนสีผม Sunsilk Pro Color
เมื่ออากาศเย็น เพิ่มอีกความอบอุ่นให้ลูกรักด้วยทิฟฟี่รับ ไอระเหยจากทิฟฟี่รับจะช่วยลดอาการคัดจมูกจากหวัดให้ลูกหลับสบาย ทิฟฟี่รับ
วัย 1-3 ขวบเป็นช่วงที่เด็กมีพัฒนาการทั้งทางร่างกายและสติปัญญา ดูเม็กซ์วันพลัสให้สารอาหารใกล้เคียงข้อกำหนดของไทย RDA โตเต็มตัว ฉลาดเต็มวัย ดูเม็กซ์วันพลัสจากสถาบันวิจัยโภชนาการนานาชาติดูเม็กซ์ ใครจะกล้าอวดถ้าเรียวขาและเท้าไม่เนียนเรียบพอ ใหม่วัสลีนโลชั่นสูตรถนอมเรียวขาและเท้า ผสม AHA ลดรอยด่างดำ ให้ผิวเนียนเรียบขึ้น 40% ทุกวันด้วยวัสลีนโลชั่น
เอ๊ะ ทำไมชุดเราสีหมองลงนะ
ใหม่ Attack Color Tech ด้วยสารพิเศษ ActiTech สลายคราบหมองคล้ำ คืนความสดใสโดยไม่ทำลายสีผ้า
ดูเหมือนใหม่เลย
เทคโนโลยีผ้าสีสันสดใส
Attack Color Tech.
ใหม่ ออร์แกนิกสูตรปกป้องมลภาวะ ดูแลตั้งแต่รากหัวใจของเส้นผม จนมลภาวะ หยุดความสนุกของชีวิตเส้นผมไม่ได้
ออร์แกนิก สูตรปกป้องมลภาวะ
คำว่ารักต้องสัมผัสถึงจะรู้ ใหม่ Nivea Skin Lotion สูตรเดิมในรูปโฉมใหม่
ก็ปลาหมึกเต่าทองหอมน่ากินสักขนาดเนี้ยปลาหมึกเต่าทองปลาหมึกแท้